โอ้ น่าจะเป็นโอ้โหหลายพันตัว
เฮ้ยปลาหน้าบูด
โอ้โห ปลาหน้าบูดเหรอ คือยื่นให้เขาเขาก็มาจิกกินที่มือ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดปลายแหลมกันนะคะ
เฮ้ยน่ากินมากเลย
นี่ เราอยู่ตรง
วันนี้เราจะมาให้ อาหารนกกับอาหารปลา
นี่เราเจอน้องเต่า น้องเต่าขึ้นมากินแล้วนั่นน่ะ
จะพามาดูอะไร
หอย
นี
นั่นน่ะห่อย
เต่ากินอร่อยเลย
เต่าหรือตะภาพน้ำ เต่าอองลีน้ำกระเด็น อองลีโดน น้ำปลากระเด็น นู่นนู่นนู่นหนูหูน้องๆมาดูปลาฝั่งนี้สิมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเอาพี่ฟองโยนไป
ฟัง
อันนี้พี่ฟองโยนอาหารให้ละดูสิ ลม วันนี้ลมแรง วันนี้เรามาเที่ยววัดกัน
วิปลาอะไรไม่รู้ปลาหน้าบูดอันนั้น
มาทำบุญเหมือนมาทำบุญ มาทำบุญ ให้อาหารปลาอาหารนก
ไปให้ฝั่งหนึ่งกันดีกว่า
นกที่นี่นะเยอะมากๆอ่ะพี่ฟองลองให้เอามือเอาใส่มือ ดูพี่ฟองเอาใส่มือ
ใครจะเป็นผู้โชคดีที่กล้ามากิน
โอ้ยดูสิ
ไม่มีใครมา
คือเขาคุ้นคนน้องลีครับ ระวังล่วงลงไปนะ
ไม่มีใครมาเลย
คนนู้นกำลังให้อาหารปลาอยู่ ลีครับ ไหน
เฮ้ยปลาหน้าบูด
โอ้โห
ปลาหน้าบูดเหรอ อ๋อ อันนี้องลีบอกว่าเป็นปลาหน้าบูด
มากินที่มือ
นี่เขาเชื่องมากเลย คือยื่นให้เขาเขาก็มาจิกกินที่มือ พี่อองฟองกำลังให้อาหารนก อันนี้คืออาหารเราไปกดจากตู้มานะ ครั้งละ10 บาท เหมือนเป็นการทำบุญไปด้วยเลย
ถ้าพอวางไว้อย่างนี้เขาจะกินอย่างนี้เลย
ได้เที่ยวด้วยได้บุญด้วย อะไรนะลูก
ทุกคนถ้าเขาวางไว้อย่างนี้ก็กิน
อองลีเป็นไง ปลาเยอะไหม
คนมันถีบฉันจะกินเลย
เหี้ยปลาใหญ่มากเลย
เดี๋ยวอองลีขึ้นมาอีก ขยับขึ้นมาอีก เดี๋ยวล่วงลงไป
ปลาใหญ่ปลาหน้า
ดู ปลาหน้าอะไรนะ
ปลาหน้าปู
ปลาหน้าโบอองลีเดี๋ยวลงไป
ปลาดุกนั่นน่ะปลาดุกใหญ่มาก
เดี๋ยวมันงับมือ เดี๋ยวมันงับมือ
เต่า
ขยับขึ้นมา
ปลาดุกใหญ่มากเลย
ขยับอีก ขยับขึ้นมาอีก
เยอะมาก
เดี๋ยวมันจะงับมือ แล้วเวลามันในนี้มันกินเสร็จปุ๊บมันดีดตัว น้ำกระจาย ลีถอยอีกแล้ว ลีถอย
ยำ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 อร่อยซะเหลือเกิน
น้องๆมันจะตัวใหญ่ๆเลยปลาที่วัดเนี่ย
เฮ้ยนั่นตัวอะไรไม่รู้มันใหญ่มาก
คือ มีปลาหลายสายพันธุ์ พี่ฟองตัวสีแดงนะปลาอะไรนั่นน่ะขาวๆอ่ะนั่นน่ะรออยู่
น่าจะเป็น
อองลีบอกปลาหน้าบูด
ใช่อะไรแบบนั้น
โหพี่ฟองให้แบบนั้นเลย
อ๋อ
ลีครับ เดี๋ยวลื่น
ขอบคุณมากเลยฉันอุ้ยสักพักให้ตัวนี้กินหัวเต่า
น้องๆดูอองลีดิ น้องๆอองลีไม่กลัวเลยอองลีคืออองลีต้องจับถังไว้อะ ให้นกเอายื่นมือให้เขา
ไปให้ฝั่งนึงกันดีกว่า
นี่ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้พี่อองฟองกับอองลีให้อาหารนกไหนอองลีอะอองลีอุ้ยเขามาขออองลีด้วยดูสิอองลียื่นให้เขาใส่มือยื่นดูสิลูกได้ไหมเขากินไหม
อุ้ย
เข้ามาไหมเขาจะกินกับอองลีไหม
เขาอยากกินเองอ่ะ
เขาอยากกินเองเหรอเขาโตแล้วเหรอ เขาโตแล้วเขากินเองโอ้โหอองฟอง
โอ้
ว้าดูสิ โอ้ น่าจะเป็นโอ้โหหลายพันตัวเลยแล้วตัวใหญ่มาก ต้องไกลๆ นู่นกลางๆเลย โอ้โห
เป็นล้านล้านตัว
โอ้โห อะไรนะ
เป็นล้านล้านตัว
เป็นล้านตัวเลย หนึ่ง สอง สาม
มาแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห กินกันอย่างโหด บางตัวลอยขึ้นฟ้าก็มี
แม่นี่หวาดเสียวมากเลยกับอองลีจะลื่นตกลงไปกินอาหารในน้ำกับปลาเนี่ย แม่บอกเลยแม่ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะครับน้องลี น้องลีถอยห่างอีกหน่อยสิลูก
ทุกคนมากินกันใหญ่เลย
ลี ไม่ฟังเลยอ่ะ
ดูสิ ดูสิมันมาใกล้ๆสองตัวเลย
คุณอองลี
คอมันนิ่มมากอ่ะ เฮ้ยจะเอาเต็มเลยอ่ะ เอาเต็มเลย ลอยเต็มเลย
นี่คือเด็กชายอองลีกำลังให้อาหารปลา อย่างมีความสุข และกำลังชื่นชมกับปลาปลาอะไรนะ น้องอองลีรู้จักไหม คิดว่าเป็นปลาอะไรบ้างลี
อุ้ย
มีเพื่อนเหรอ
เขาได้
แต่ลักษณะคล้ายกันเพราะเท้าเหมือนกันลูก
ทุกคนเจ้าของวัดปลายแหลมอยู่นั่น
โอ้โหนี่เจ้าของวัดปลายแหลมเจอแล้วในที่สุดแล้วก็เจอเจ้าของสักทีมาตั้งหลายครั้ง ครั้งนี้ได้เจอแล้วเจ้าถิ่น
แม่ไหนคน
ใครที่ชอบเที่ยวสายวัดสายบุญมาที่นี่ได้เลยวัดปลายแหลมเกาะสมุยนะ เด็กๆก็สนุกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทำบุญ อาหารลูกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ไก่ดำ
ไหน
ไก่ดำใช่ ทำไมเหมือนคนไม่เข้าเครื่องเลย เดี๋ยวอองฟองจะพาขึ้นทุกคนไปทำบุญกันนะคะ
ไปเราไปจะไปโยนเหรียญใส่ อันนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะรอยเท้า
เพราะรอย
โยนไม่ใช่เลยไปน่ะโอเค อธิษฐานสิคะ อธิษฐานหลับตาลูก แล้วนึกอธิษฐานอยากได้อะไรก็อธิษฐาน อยากได้อะไร อธิษฐานเอา
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือไม่ก็มีตังก็ไปซื้อเอา <laughs> โอเคอ่ะ นี่เป็นรอยเหมือนกับว่า
ครับ
ลายนิ้วเท้า พระพุทธบาทนะอองฟองจะพาน้องๆเพื่อนๆไปเที่ยวไหน ลงดีๆโลกไม่จำ บินลงไปเลยลูก อะไรคะ
นกค่ะ
ระวังมันขี้ใส่นะ เมื่อก่อนนะลูกเคยจับแล้วขี้ใส่แม่ไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนต้องระวังด้วย
มันเชื่องมากเลยเมื่อกี้เดินมาข้างๆเอามือแตะมันก็ยังไม่หนี
เหรอ อ่ะ 1 2 3ปล่อยเขาบินไปเลย อย่างไวหายวับ
นี่
อะไรคะพี่ฟองรู้ไหมว่าตัวนี้คืออะไร
ผีซิ่ว
ผีซิ่ว
เขาใหญ่มากเหมือนสิงโต
ตัวใหญ่มากแล้วหน้าตาน่ากลัวมาก
หน้าตา
ส่วนข้างบนเจ้าแม่กวนอิม อันนี้เจ้าแม่อองฟอง
เอ๊ะ
เฮ้ย
คนละคน
เอาคนละคนเหรอ
ไม่ใช่มีแขนเยอะสุดอะ
เอาจริงเหรอมีกี่แขน มี2แขน
สี่แขนนี่หนึ่งแขนสองแขนสามแขน
มาเที่ยววัดต้องเรียบร้อยทำไงเรียบร้อยทำไงวิธีการเดิน เข้าไปอย่างเรียบร้อยค่ะ โอ้โหเรียบร้อยมาก คุณมีความเรียบร้อย ขอต้องขี้นกพอดี
อี
สุดยอดเลยหมิ่นแน่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อองลีหมิ่นแน่ลีระวังลื่นล้มนะ
อุ้ยพญานาค เฮ้ยเยี่ยมโดนขี่นกแล้ว มังกรเลยไม่มีขา
ขาหลบอยู่ข้างใน โอ้นี่คือเรามาตรงฐานนะสูงมาก
อุ้ย
คือองค์เจ้า
เจ้าแมวอีกแล้ว
ไหน เอ้าเราเจอเจ้าถิ่นอีกแล้ว
แต่นี่ไม่มีปลอกคอ
ไม่จับนะลูกนะมันกัดนะคะเพราะว่าแมวที่ไม่มีเจ้าของมา
สวัสดี
อุ้ยหน้าตาเหมือนเสือเลยตัวนี้ อุ้ยหน้าตาเขาน่ารักอยู่เนาะ
แต่เขาไม่มีปลอกคอ
แต่ตาเขาดุมาก ศาลาอยู่ในน้ำแล้วก็เป็นสะพานนู่นเลยน้องๆนี่เป็นสะพานยื่นออกมาตรงกลางน้ำตอนนี้เราอยู่กลางน้ำนะ
ขึ้นดีๆโลกไม่จับ คน
มีสะพานข้ามมานี่แล้ว เป็นเหมือนแพกลางน้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ สวยงามบรรยากาศดีมากๆทุกคนวันนี้ไม่ร้อนไปลูกไปตามพ่อนู่นไป ฟองพาน้องไปลูก
11แม่11อยู่ฝั่งนี้
อันนี้คือ
นี่มันจมน้ำตาย
บ่อกบ ไม่ลูกมันยังไม่ตาย มันลอยน้ำ เนี่ย
ทุกคนมีเต่าตัวเดียวเองอะ
ตาเขาเนี่ย ยังลืมตาอยู่เลยนู่นน่ะเขาลอยสบายใจเลย
คนมีเต่าตัวเดียวเองอะ เต่าดูสิมีคนเดียวอะเต่ามีตัวเดียว
เต่ามีตัวเดียว
ไม่เต่ามีตัวเดียว ไม่เต่ามีตัวเดียวทำไม
เต่ามีตัวเดียว
ทำไม
น้ำสีม่วงมากเลยอะ
อยู่กับพ่อแม่อะ
ฟองจับน้องไว้ด้วยลูกเดี๋ยวรถมา
ทำไมไม่อยู่กับพ่อ ข้าวกบสปาดข้าวที่สปาดค่ะ
นะ ขายาวๆเหมือนมากอ่ะ อองฟองเหมือนตะปาดมากอันนั้น ลีทำอะไร ลีขี่ช้างเหรอ พี่ฟองขึ้นไม่ได้นะเป็นผู้หญิงอะขึ้นได้เหรอขึ้นไม่ได้นะ ฟอง ไปเดิน โชว์หน้าเฉยๆแต่องค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กลัวเด็กกลัวเด็กกลัว กลัวอะไรครับลูก ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลยเขาเป็นแค่รูปปั้นเฉยๆฟองกลัวไหม เมื่อก่อนพี่ฟองก็เคยกลัวแต่พอโตขึ้นก็รู้ว่า เขาไม่ได้มีชีวิตลูก กลัวทำไม
ที่ขันที่สูงก็คือท่านี้
ท่าเป็ดเหรอ เดี๋ยวพี่ฟองจะไปล้างมือนะ พอเราให้อาหารสัตว์ให้อาหารปลาอาหารนกเสร็จแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยว ปลาเชื้อโรคกลับบ้านด้วยไป
ฝากติดตามช่องอองลีกับพี่อองฟองด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ